ตีมเท่าไหร่ประมาณแปดเก้าโมงมั้ง ตีม จี ที เอ แปดชั่วโมงไอ เล่นยาวๆเลย จะถ้านะบอกว่าตอนนี้ในในสวยสุดก็คงเป็นโซฟเพราะว่ามีแค่ ที เอส เอ็ม อย่างเดียว เนี่ยฟอสไม่น่าฝันเลยเนี่ยไม่งั้นคนอื่นจะไม่ปัญญาอ่อนไปด้วยเนี่ย เข้าใจหรือไม่ฟอส แม่ม ตายคนแรกก็ดู เดี๋ยวก็รู้ มันอยู่ไหนกันวะ อ่ะแล้วทีเนี้ยเจอใครเลยอ่ะ อืม อืมไอตัวแคมป์เนี่ย ใครเก็บเสียงมา อืม แคมป์หมอแคมป์บ้าง ที่คนในบ้านเราบอกว่า อืมมึงมานี่นะตัวแคมป์มานี่ดิ ขยุ่งล่างวะ เออ เล่นแบบไอ้นี่กันหน่อยเดี๋ยวโว้ย เออ อย่านี่ปาเป็นตัวเองฮัลโหล อ้อโหพ่อเอ้ย บอกเลยว่า Rainbow ไม่ควรมี deathmatch อะ ไม่ควรมีสุดๆเจ็ดจังเลย Deathmatch น่าเบื่อ deathmatch น่าเบื่ออย่างเดียวก็เลยเลยมีแต่พวกแคมป์ อืมเนี่ยมีแต่แคมป์เนี่ย เอาเข้าไป เหรอเด็กอะไรที่ไหนก็ไม่
Ours is ours. Traitors are halfway to sweet victory.
ตึกขวากับตึกกลาง
Trick. That was ours.
ตึกซ้าย ตาย แคมป์อะมันน่าเบื่อ ไม่หนุกอ่ะ เขาอยู่บนหัว นี่ไงเออไปนั่งแคมป์ไปเลยไป
We'll get that back, bastard. Collect.
แล้วเหรอ ไอ้ กำหมัดเล่นเลยเลย รำคาญอ่ะรำคาญแชมป์อ่ะไม่ชอบ หน้าตาปัญญาอ่อนมากไอ้
อะไร
โอ้เล่นยากจังวะ
อืม
อ๋อซ้าย
อืม
อ่ะได้เธอไม้ด้วยลิ้นบ่อย
เอ้าใครวิ่งตัดหน้ากู
อุ้ยทองว่ะ
หน้าเจมส์เลย
อ่ะแล้วซื้อมาได้ไงซื้อซองมาได้ไงอ่ะ
มึงต้องไอเจมส์มึงต้องใส่ละ หัวนี้มึงต้องใส่เลยเจมส์
เข้าตึกตัวหนึ่งเข้าตึกตัวเราตัวหนึ่ง
อืม
เจมส์ quest ผ่านใช่ไหมเมื่อกี้หรือเจมส์ซื้อ อ๋อ
เท่าไหร่อ่ะ
ซองละหมื่นสองห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
เออซื้อ
ไม่อยากซื้อจัง ห้าหมื่นซื้อดีไหม
ซื้อเลย
มันได้อะไรอ่ะมันมี skin น่ารักไหมอ่ะ
มีแบบแบบผ้าผ้าปะผ้าผ้า
โกโยได้ครบเซตเลยว่ะเหลือปืนไหมเนี่ย
อืม หรอไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ได้แค่ skin โซเฟียมาไม่สวยเลย
หมื่นสองพันห้าร้อย
มีแต่ผ้าผ้าพี่
ต่อซอง
หรอ
นี่ไงเจมส์ได้ seasonal แล้วนี่ไง
อืม
อ๋ออยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่ในบ้าน
วิสีทองเอาว่ะ
เจอไหมมาแล้ววะเจอไหมเล่นบ่อย
เธอไหมเธอไหมโกโยได้ครบป่ะ
อืม
เย้
ไม่เห็นได้อะไรเหมือนคนอื่นเขาเลย
โอ้โห
ไม่เห็นเฉยเลย
นี่ไงซองอีเวนต์
เจมเปิดกี่ซองแล้วนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจมส์อ๋อ อ่าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทถ้าเกิดมีเยียพาร์ท